สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวบ้านนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นที่นอนของผมนะครับทุกคน เนี่ยที่นอน นั่นแหละ เปิดออกไปก็จะเป็นห้อง ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นห้องครัว นี่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับทุกคน ตรงนี้ห้องน้ำนะ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ตรงนี้เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ให้ดูเนี่ย โอเค ส่วนลูกศรนี่เป็นห้องว่างเปล่า นี่ก็คือห้องดูทีวีของผม มีพัดลมตัวหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็อันนี้ด้วย เนี่ย มีผ้าห่มกับหมอน บ๊ายบาย